ที่จะเอาวีซ่า
มาแล้ว
ไม่
ฮ่องกง
ก้อย
มันมี
ไป
กุ้งมาแล้วก้อยกุ้ง
งานที่ มันมีงานเรามีอยู่แล้วเจ้าเข้าใจไหมค่อยเป็นพนักงานทางนู้น
ก้อยกุ้งร้านไทยนะฮะ แซ่บๆพี่น้องมาครับมา
พี่รู้อยู่ เออประเทศไทยรู้ไหมเขาเอาอะไร
นี่ลาบเป็ดลาบเป็ด
วุฒิการศึกษาแต่ที่นี่เขา
อืม
นี
ถามคำเดียวคุณทำงานให้ฉันได้ไหม
่ ลาบเป็ดแล้วก็ก้อยกุ้ง
ถ้าคุณทำงานให้ฉันได้ฉันก็กล้าจ้างคุณ
เขาเอาประสบการณ์
ผัก
ใช่ไงเขาถึงบอกไง
ประสบการณ์ แม่ประสบการณ์ มีประสบการณ์นะ
มาครับกินข้าว ก้อยเป็ดเอาก้อยกุ้งไปทางน้องมัน น้องมากินก้อยเป็ด
เขาไม่กินเป็ดเหรอ
ก้อยเป็ดนะฮะก้อยเป็ดแล้วก็
กินไม่ได้กินแล้วเจ้าต้องพาค่อยไปโรงพยาบาลแน่
คุณแพ้ มากับพี่นากับน้องตองครับ พี่นา
ดีจ้าสวัสดีจ้า
มากับน้องตองน้องตอง สามเกลือสามเกลือ
ค่ะ
มาครับ สร้างอีกไอ้คือต้มป่าเด้อพี่น้องเด้อ
ของเขาคือจานดีแต่ละ
ลูกผม
มันบ่ได้เนาะ
มันเป็นเขานั่นนะ
เขาคือจานแท้ละบัดนี้
อ่ะมันเหนื่อยบ่
เขาไม่สุกเนาะ
เบา
<laughs> แซ่บ นี่ กับอันนี้ ใบมะกรูดไอ้ใบมะกรูดทอด
อืมเขาติดมือเนาะ
สำลัก
ไม่เอา ไม่แซ่บ
กินพวกนี้มันต้องแบบ
แต่ก็เรา
เขาไม่สุก
ซุป เขาเอาใจเหนื่อยเนี่ยพี่น้อง ข้าวเหนียว
ถ้าปานนองเลยเขามันบูด
ฮะ
คุยเอาเลย
เขาบูดไอ้ เขาบูดหัว
อืม
อืม ได้ รับเป็นแซ่บเลยก้อยกุ้งแซ่บ ใส่มือหยุมเลย
ช่วงนี้ก็ได้แสนปีแสนบาท ค่ะ
อ๋อ
อืม บ้านข้าวเหนียวจ้ะ พันลาบเป็ดกันนะ โชว์คำยังไงได้ยายไม่ใช่ ตองไอ้กินน้ำบ่ได้เด้นี่ ลาบเป็ด
มึงไปกินกับมึงอยู่
อืม
ต้องไปกินแบบ ไปใต้ไปเที่ยวใต้ เขาพากันสั่งมากเขาไม่ได้บอก
อ๋อ เดี๋ยวเหรอ
มันก็เป็นกลิ่นจากปะเป็นกลิ่นของเป็ดอยู่แหละแต่ว่ากระถามเขาก็ว่าแม่นเขาว่าเขาสั่งลาบไก่
อ๋อจำผิดเหรอ
กินไปกินมาก็เป็นคันๆขึ้นคันๆขึ้น จากสูสีเที่ยวมวนสูบ่ได้เที่ยวซ้ำสมหนาวสูไปนั่งเฝ้ากันอยู่โรงพยาบาล
ไม่ใช่เลย
เขาก็ไม่รู้เนาะ
โอ้เผ็ดยังวะ
เขาปิดอยู่หรอ
เผ็ด นี่ลาบเป็ด ก้อยกุ้ง กับเมียไอ้ตอม มาแบบ มาเข้าไป เผ็ดเผ็ด
เอามันปั้นไม่ได้
หืม
เอามันปั้นไม่ได้
จะกินได้ต่อเลย สดเอาเลย ว้าว เนี่ย สดเอา
อ๋อยังพูดอยู่เลยนะ
ถ้ากินบ่เป็นแต่แซ่บ กินทาต้มยำปลา ว่าเผ็ด มาพี่น้องฮะ จะปิดคลิปละต้มยำปลา ต้มยำปลาน้ำกับ เอาติดมือพี่น้องแค่นี้กันเด้อ